กังเซ็นจูรี่ ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยค่ะ มีลูกค้าคอมเมนต์กันเข้ามานะคะว่าของานอัปเดตลวดลายข้อมือสองสลึงกันบ้างนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจัดให้เลยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นข้อมือสองสลึงนะคะ ไซส์ความยาวกลางๆนะคะ ประมาณ สิบหกถึงสิบหกจุดห้า เซนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายพร้อมกันเลยค่ะ ต้นกันที่แบบลวดลายแรกเลยค่ะ สายสร้อยจะเป็นงานถักนะคะ จะเป็นงานถักเบนนั่นเองค่ะ ตกแต่งตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นงานลูกตุ้มลูกใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานลูกตุ้มลูกเล็กนะคะ สามลูกนะคะ แบบลวดลายงานกระดูกมังกรค่ะ สายสร้อยนะคะ ก็จะเป็นงานถักกระดูกมังกรขัดเงานะคะ ตกแต่งตรงกลางค่ะ เป็นงานลายลูกตุ้มเช่นเดียวกันนะคะ แบบงานลายเม็ดข้าวโพดค่ะ สายสร้อยเป็นงานเม็ดข้าวโพดนะคะ จะเป็นงานขัดทรายไปทั้งเส้นเลยนะคะ ตกแต่งตรงกลางระหว่างลายเม็ดข้าวโพดพร้อมคั่นด้วยลูกตุ้มค่ะ ส่วนอีกลายนะคะ ก็จะเป็นงานลายเกล็ดมรกตนั่นเองค่ะ จะเป็นงานเกล็ดต่อกันแบบนี้นะคะ ไปทั้งเส้นเลย ด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นงานห้อยหัวใจตรงจี้ด้านล่างด้วยนะคะ งานสายสร้อยนะคะ ก็จะเป็นงานขัดทรายทั้งเส้นเช่นเดียวกันค่ะ ลายนี้จะเป็นงานลายยอดฮิตนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นงานลายเสือโคร่งนั่นเองค่ะ สายสร้อยลายเสือโคร่งนะคะ จะเป็นงานถักคั่นด้วยตุ้มนะคะ ตรงปลายด้านล่างค่ะ ก็จะมีเป็นงานห้อยหัวใจเช่นเดียวกันค่ะ ลายนี้เนี่ยจะขายดีมากๆเลยนะคะ ส่วนงานถัดมาค่ะ จะเป็นงานถักมัดซีค่ะ จะเป็นงานถักเข้าไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวจี้ห้อยก็จะมีทั้งเป็นงานมงคลค่ะ เป็นงานลายถุงทองกับกิมตุ้งด้วยนะคะ งานเกล็ดดาวแล้วก็งานซีตรองค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นงานลายสร้อยเกล็ดดาวนั่นเองค่ะ แต่งตุ้มนะคะ งานตุ้มแล้วก็คั่นด้วยลายมีนาค่ะ ส่วนอีกเส้นนะคะจะเป็นงานสีตองตันค่ะ ตกแต่งตุ้มนะคะ พร้อมคั่นด้วยมีนาเช่นเดียวกันค่ะ แบบลวดลายงานเกลียวกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นงานเกลียวเชือกนะคะ เป็นงานขัดเงาไปทั้งเส้นเลยนะคะ ตกแต่งตรงกลางเช่นเดียวกันค่ะ เป็นงานแต่งตุ้มพร้อมคั่นด้วยมีนานะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็นงานเกลียวเบนค่ะ สายสร้อยจะเป็นงานเบนนะคะ ถักเกลียวเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ ห้อยจี้ตรงกลางนะคะ เป็นงานถุงทองลายฉลุด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบการโป่งเส้นใหญ่นิดนึงนะคะ แอดมินแนะนำเส้นนี้เลยค่ะ จะเป็นงานลายโซ่ทาโร่นั่นเองค่ะ ตัวสร้อยนะคะ เป็นงานขัดทรายทั้งเส้นเลยค่ะ ตกแต่งตรงกลางค่ะ เป็นงานลูกตุ้มบอลนะคะ พร้อมหัวใจทั้งสองข้างค่ะ ปิดท้ายกันด้วยงานลายเลสสำหรับคุณผู้ชายเลยนะคะ จะมีทั้งเป็นงานลายเลสบิดซ้อนค่ะ เป็นงานลายเลสแฟชั่นนะคะ เลสบิดแบน เลสบิดยุ่ง แล้วก็เป็นงานเลสบิดแบนปั๊มมังกรด้วยนะคะ มีหลากหลายความยาวเลยนะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาดูก่อนได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ อันนี้จะเป็นงานคร่าวๆส่วนหนึ่งเลยนะคะ จริงๆยังมีอีกหลากหลายรูปรูปแบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง ไลน์ นะคะ สามารถแจ้งขนาดความยาวข้อมือมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะคัดแบบความยาวให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ